Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the gotta keep the gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
ปลายปีปลายปีอีกแล้ว
ครับผม
จัดให้อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับช่วงปลายปีเนี่ยเราจะโละ
ครับ
รถทั้งหมดออกไป
ใช่ครับ ครับผม
นะครับแต่ก็อาจจะไม่ทุกคัน
ใช่ไม่ทุกคัน
บางคันตอนนี้ก็กับพี่เบนซ์ก็ตัดสินใจว่าคันไหนจะเก็บไว้เล่น
ใช่ครับผมคันไหนจะ
คันไหนจะขายออกไป
อ่าใช่
วันนี้ลดกับคันนี้ไปอีก สี่หมื่น บาท
โอ้โหสี่หมื่นเลยนะพี่ก๊อฟ
ปวดร้าวไหม
โอ้โหปวดใจ
ให้อีกสี่หมื่น นาทีทองใครได้ไปโคตรโชคดีเอาไปเลย
ครับ
ไม่คิดอะไรมาก
เข้าเนื้อแล้วฮะ
จัดไปเลยลดไปอีก สี่หมื่นกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
ครับ
Honda นะครับอ่า Legend
ครับ
คันนี้จะเป็นตัว Ka9 Minorchange แล้ว
อ่า
หรือสับเรียกเขาอีกอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือ Acura
ครับผมใช่ฮะ
นะครับ
ครับ
ปี เก้าสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่ารถคันนี้กริปทั้งคัน
ครับ สวยมาก
มีซันรูฟด้วย
อ่า
นะครับใครที่อกหักจากโตโยต้าคราว
อ่า
เอาคันนี้ไปปลอบใจก่อน
ครับ
ใครที่มี Crown President หรือ Infinity เก็บอยู่แล้วให้เก็บ Honda ตัวนี้เข้าไปในกลุ่มคุณด้วยเดี๋ยวผมให้น้องอุ้มกับพี่เว้นเนี่ยพาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันตอนนี้นะครับ
ใช่ฮะ ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมเจ้า
ครับ
Honda Legend คันงามคันนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มแต่กระจังหน้าฮะ
ครับผม ครับผมก็จังหน้านะครับผมก็ที่พี่ก๊อฟบอกเลยคืออันนี้เป็น Honda Legend
ครับ
แต่คันนี้เขาถ้าเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่า Acura รุ่นอาร์
อ่า
แอล แบบเป็นเขาเรียกว่า Acura Look แล้วกันครับผมนี่ก็ใช้เป็นโลโก้
อ่า
Acura นะกระจังหน้านี่โครเมียมสวยงามนะครับผมตรงนี้ไม่มีซี่หักนะครับ
ครับผม อ่าฮะ
ทะเบียนนี่เป็นหมวดเก่านะแอบสวยนะ อันนี้ให้กับรถไปเลยนะครับผม
ครับผม
แล้วก็นี่ คิวโครเมียมนี่มีรอยนิดนึงนะแต่บอกเลยว่าไม่ได้น่าเกลียดนะ
เล็กน้อยนะคุณผู้ชม
ใช่เพราะว่าด้านหน้ามันอาจจะมีแบบหินดีดอะไรบ้างเล็กน้อย
ใช่ครับผม
ส่วนโคมไฟหน้าอันนี้ต้องบอกว่ามันคือมันไม่ได้เหลืองนะคือจริงๆมันจะออกเป็นแบบสีชาๆนะครับผม
อ่า ใช่ฮะ
ครับผมแต่ว่า reflector ข้างในนี่บอกเลยนะใสนะสภาพสวยไม่มีลอกนะครับผม
คือคือเป็นสีนี้มาจากโรงงานนะบอกเขานะ
ใช่ต้องบอกว่าคือสีนี้มาจากโรงงานนะที่แบบเป็นออกชาๆนิดๆนะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็นี่นะไฟเลี้ยวสภาพสวยงามนะครับผมแล้วก็เป็นไฟมุมแบบสเปคแบบอเมริกานะที่ต้องมีมุมเหลืองๆอยู่ข้างๆครับผม
อ่าครับผมอ่ะ
ก็สภาพสวยงามนะนี่แก้มสวยงามล้อเดิม Honda นะครับ
ครับ คือ
ก็สภาพแม็กถือว่าสวยงามนะครับผม
คือคันนี้จริงๆก็เป็นรถที่เรียกว่าได้ว่าเดิมๆนะฮะคุณผู้ชมสวยนะ
ใช่ครับผม
คือต้องบอกก่อนเลยอย่างแรกคือสีเนี่ยสวยมาก
ใช่ครับ
เงาทั้งคันเลยนะคุณผู้ชมนะฮะตำหนินี่น้อยมากจริงๆนะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม แล้วก็อีกอย่างสำหรับ Honda ตัวนี้ที่ผมชอบนะคือดีไซน์เขาเนี่ยเห็นไหมกระจกเขาเนี่ยจะไม่ได้แปะอยู่ตรงเสาเอตรงนี้เห็นว่ามันอย่างนี้บอกเลยว่ามันดูแบบหรูหราแล้วแบบมันดูแบบสไตล์รถแบบสปอร์ตอะที่กระจกต้องอยู่อย่างนี้นะ
อืม อ่า ครับผม
ผมบอกเลยว่าตรงนี้คือผมชอบมาก
ใช่ฮะ แล้วตัวถังของเขานะ คุณดูนะ คุณดูขอบสันของเขาดิหัวจดท้ายนะ ตรงกันเป๊ะเลยนะ
ครับ
ทุกอย่างนะ แล้วตัวถังเขา ผมบอกเลยว่าบางเดิมบางจริงนะทั้งคัน
ใช่ แล้วก็นี่นะครับผมบอกให้มองให้เห็นไหมเป็นกระจกสีเขียวนะเป็นแบบ ยู วี cut ด้วยนะครับผมก็สภาพสมบูรณ์สวยๆกันไปเลยแล้วก็คิ้วนี่แนบสนิทโครเมียมแนบสนิท
ใช่ฮะ
ล้อ Honda สภาพสวยงามเช่นกันนะครับและกล้องแพนมาเนี่ยบอกเลยนะว่าตัวรถมันยาวมาก
อ่ายาวนะ
บอกเลยว่ารถคันมันใหญ่มาก
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างฮะคุณผู้ชม
ครับผมก็นี่นะครับโคมเลนไฟหน้านะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นสีแบบสีชานะ reflector ข้างในเป็นโครเมียมสภาพสวยงามนะครับ
ครับ ครับ
ไฟเลี้ยวมุมมุมส้มตรงนี้ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับไฟตัดหมอกนี่ไม่มีแตกนะเมื่อกี้ฝั่งนั้นลืมชี้ดูก็ไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับ
ครับผม
คิ้วโครเมียมฝั่งนี้ในสภาพสวยงามนะครับ
อ่าครับผม
น่าสีตัวถังใช่ไหมสวยๆเลยคมสันนี่สวยงามชัดๆล้อก็เป็นล้อเดิมของ
ใช่ครับผม
Honda นะครับผมก็สภาพยังถือว่าสวยงามอยู่นะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานการเวลา
เล็กน้อยนะ ผมว่ามันไม่น่าเกลียดอะไรเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วคุณได้หนึ่งคือตัวถังที่บางและเดิมนะ
ใช่
และรถที่เดิมอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
มาพร้อมชุดแต่งของ Acura ของเขานะคุณดูนะ
ใช่ คือต้องบอกว่าแบรนด์
โอ้โห
Acura เนี่ยจริงๆมันเทียบชั้นกับ
ใช่
Lexus นะเหมือน Toyota ต้องมี
ใช่ใช่
Lexus
อ่า
Nissan ต้องมี Infiniti Honda เขาก็มี
อ่า
Acura
ใช่ครับผม
ก็คือคันนี้บอกเลยว่าใช้ในชีวิตประจำวันแบบหรูหราได้เลยหรือจะเก็บสะสมก็ไม่ผิด
อ่า เป็นอีกหนึ่ง อ่าเป็นอีกหนึ่ง rare item นะฮะที่หาค่อนข้างยากนะผมบอกเลย
ใช่ครับผม ใช่นี่ล้อหลังก็ล้อเดิม Honda เช่นกันนะครับผมก็สภาพถือว่าสวยงามอยู่นะ
มาถึงด้านบ้านท้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่นะครับไฟท้ายก็สภาพสวยงามนะครับผมตรงมันสีแดงสีเงินตรงนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับแบบไฟท้าย Minorchange สวยเลยนะแล้วก็นี่ Acura แล้วก็โลโก้ Acura แล้วก็
ครับ
สามจุดห้า แล้วที่ผมบอกว่าเป็นรุ่น อาร์ แอล
ครับผม
ก็คือรุ่นนี้มันจะ body เนี้ยเขาจะชื่อ Acura อาร์ แอล นะครับผมก็เนี่ยนะติดเพจมาแบบสมบูรณ์เลยนะ
อ่าครับผม ใช่ฮะ
นี่ไฟท้ายฝั่งขวาก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับ
ใช่ครับผม คิ้วโครเมียมทุกอย่างเนี่ย
เงาวับ
สวยเงาแวบนะฮะ ครบทุกจุดจริงๆนะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่แล้วก็นี่มันเปิดได้ด้วยโหมดได้ด้วยนะเปิดปุ๊บนี่
เอาละฮะ ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะ โอ้โห
โล่งมาก
คือต้องบอกว่าใหญ่มากนะใหญ่มากๆจริงๆนะฮะคุณผู้ชมทุกอย่างเนี่ยพรมของเขาก็ยังคงเป็นพรมเดิมมาจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะท้ายสวยมากนะฮะต่อมาข้างใต้ฮะคุณผู้ชม
ใหญ่มาก ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมนี่ตัวเกี่ยวก็ยังอยู่นะนี่เวลาขึ้นมาก็เกี่ยวไว้นี่
ครับผมโอ้โห
นี่ก็ยังอยู่นะสมบูรณ์เลยแล้วก็นี่ ล้ออะไรเครื่องมือก็อยู่ในนี้นะนะนี่แม่แรงก็ยังอยู่ครับผม
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นรถที่สวยงามท้ายเธอนี่ทุกอย่างสวยนะฮะ
ใช่สวยมาก
แล้วคันนี้นะฮะเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะคุณผู้ชมฮะ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ วี หก นะ สามพันห้าร้อย ซีซี
ครับ
ต้องบอกเลยว่าบล็อกเครื่องนี้ของ Honda เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมาก
ครับผม
เพราะว่าขนาดรถปีขนาดนั้นน่ะเทคโนโลยีเนี้ย Honda ยังใช้ถึงใช้ถึงทุกวันนี้เลยนะ
อืม
บอกเลยว่ามันเป็นรถที่ขับดีด้วย
อืม
และประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยกับ ซีซี
อ่า
ของเขานะ
อ่าครับผมแล้วสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะห้องเครื่องนี่แห้งๆเลยนะของเขาก็จะมีค้ำโช้คเดิมมาด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหเป็นไง
ครับ ใช่นี่นะ ทำมาจากโรงงานให้เลยนะครับผม
ทุกอย่างนะผมบอกเลยนะว่าพร้อมแน่นอนพร้อมขับขี่พร้อมซิ่งแน่นอนนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
แล้วก็ผมนะฮะได้การเปลี่ยนแบตเตอรี่ของใหม่เอี่ยมเป๊ะๆให้คุณผู้ชมไปด้วยอีกหนึ่งลูกเลยนะ
ใหม่
เปลี่ยนเมื่อ
คุณผู้ชม
กิฟเลย
วานเองเปลี่ยนเมื่อวานเอง
อายุแบตเตอรี่หนึ่งวันเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลย
ใช่ เมื่อวานนะคุณผู้ชม แล้วสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นห้องเครื่องสวยมากนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่าเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนผมการันตีเลยฮะว่าคันนี้เดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน
ครับ ใช่ ใช่ก็นี่ขอพี่ก๊อฟมองหน่อยนะนี่เห็นไหมสติกเกอร์มาตรฐานของประเทศไทยนะนี่แล้วก็สติกเกอร์น้ำยาแอร์พวกนี้ดูข้างบนข้างบนนี่เห็นไหมสติกเกอร์จากญี่ปุ่นนะแม้กระทั่งกันความร้อนนะเห็นไหมเก่าๆเดิมๆนะ
ของเดิมนะคุณดู
ใช่ แล้วก็เพจคู่ตัว
อันนี้เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้นะแต่นี่เป็นของเดิมโรงงาน
ใช่ ใช่ครับผม
แต่เปลี่ยนแผ่นหนึ่งไม่กี่บาท
ใช่แล้วก็นี่ เพจคู่คู่ตัวเขานี่ก็ยังอยู่นะครับผม มาต่ออีกความเดิมของคันนี้นะครับผมนี่กระจกนะครับผมนี่นะเป็นของ Honda โรงงานอยู่นะครับผม บานหน้าฝั่งซ้ายนี่ก็ Honda โรงงานนะครับ บานหลังฝั่งซ้ายบานใหญ่ Honda บานหลังบานเล็ก Honda แล้วก็กระจกหลังนะครับ นี่ Honda นะครับ มาแล้วก็หลังขวาบานเล็ก Honda เช่นกันนะครับ หลังขวาบานใหญ่ นี่แล้วก็บานคนขับ นี่กระจก Honda โรงงานทุกบานครับผม
มาถึงภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายครับผม
ครับ ครับผมนี่นะครับก็ข้างบนนะเป็นหนังบูนุ่มนะครับผมหนังสภาพสวยงามนะครับมือโครเมียมนี่สวยงามนะครับช่องลำโพงเล็กนี่ไม่มีแตกหักนะครับลายไม้สวยงามนะจีบข้างก็ยังถือว่าสภาพสวยสวยอยู่นะครับตรงนี้อาจจะมีรอยสกปรกนิดนึงเดี๋ยวเราพยายามคลีนให้นะให้สะอาดที่สุดนะครับผมตรงนี้นี่สวยงามนะไฟมุมประตูติดปกตินะครับช่องลำโพงใหญ่ไม่มีแตกหักครับผมอ่ะดูกระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้น อ่ะลงอีกทีนะครับ แล้วก็ที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือที่บอกเป็นกระจกเขียว ยู วี คัทโรงงานนะเห็นไหมอันนี้คือไม่มีฟิล์มนะ เป็นเขียวด้วยเนื้อกระจกแท้ๆนะครับผม
ครับ ครับผมอ่ะต่อมาฮะ
อ่ากระจกปรับข้างไฟฟ้าครับ
ครับผมไปทางซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม เอาละฮะต่อมานะฮะคุณผู้ชมฮะมาถึงด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะ
ครับผม
ต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นภายในที่สวยและสะอาดตาเอามากๆกันเลยทีเดียวนะ
ใช่ครับ
คุณลองดูความสมบูรณ์ของเขานะหนังทั่วเดิมทุกอย่างไม่มีแตกแล้วก็ไม่มีขาดได้ไม่มีร่นนะเบาะทรงสวยแล้วยังแน่นอยู่
ครับ ใช่ครับ
ทั้งเบาะนั่งแล้วพนักพิงนะฮะคุณผู้ชมครับอ่า
ครับผม อ่ะปรับไฟฟ้านะครับผมเดินหน้า ถอยหลัง แล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น ลง นี่แล้วก็ก่อนไปคอนโซลนะพี่กอบดูนี่เลยนี่พรมนะ ของ Honda Legend เลยนะดูนี่เห็นไหมแผ่นเพจสีทองอลามสวยงามมาก
ครับผม
ก็ติดรถก็ยังอยู่นะครับ
ครบทั้งคันนะคุณผู้ชมนะฮะเอาละฮะคุณผู้ชมมาถึงแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้านะฮะคุณผู้ชมครับผมสวยงามอาราอารามจริงๆนะฮะตัดด้วย
ครับ
trim ลายไม้นะเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะคุณผู้ชมครับช่องแอร์ทุกอย่างยังเป็นของเดิมฮะ
ครับผม
control แอร์เป็นของเดิมครับวิทยุคุณได้เป็น Kenwood นะคุณผู้ชม
ครับ
ลายไม้คอนโซลกลางนี่สวยมากระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคุณผู้ชมครับเท้าแขนตรงกลางนะสามารถเปิดมาได้นะครับสองชั้นนะครับชั้นแรกนะคุณผู้ชม
ใช่ ครับ นี่ ชั้นบน
ชั้นที่สองอีกนะครับอ่าแล้วก็จะมีกล่องซีดีนะฮะคุณผู้ชม
ซีดีครับผม
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับก็นี่ครับของผมข้างบนนี้นะเป็นหนังบูดนุ่มนะครับผมสภาพสวยงามนะครับมือโครเมียมนี่เงาสวยงามนะครับช่องลำโพงเล็กไม่แตกหักลายไม้สวยงามปุ่มตรงนี้ไม่ลอกนะครับผมแล้วก็ข้างๆนี้ก็มีรอยจีบก็ยังถือว่าสวยอยู่นะมีรอยนิดนึงเดี๋ยวพยายามคีนให้นะครับผมช่องลำโพงใหญ่ไม่มีแตกหักนะครับนี่ไฟมุมประตูติดปกตินะครับ อ่ะกระจกไฟฟ้านะครับผมลง ขึ้นก็คือจะได้เป็นออโต้ข้างเดียวคนขับมาจากโรงงานนะครับนี่ลงแล้วก็ที่บอกว่าเป็นเขียว ยู วี คัทนะก็สภาพสวยเช่นกันนะครับ อ่าปรับข้างไฟฟ้านี่ไปทางขวา ไปทางซ้าย ขึ้น นี่แล้วก็ลง ครบทุกทิศทางครับ
มาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือเบาะคนขับนะฮะคุณผู้ชมผมบอกได้เลยนะฮะว่าหนังของเธอนี่ยังเป็นหนังแท้อยู่ทั้งตัวนะ
ครับ ครับ
แล้วสวยงามด้วยนะคุณผู้ชมลองดูนะเห็นไหมไม่แตกไม่ขาดได้ไม่ล่นเลยนะคุณผู้ชมตรงนี้ไม่ใช่รอยขาดนะเป็นรอยยับของหนังนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าปกตินะฮะผมว่าสวยมากนะฮะเบาะสภาพดีมากๆเลยทั้งเบาะนั่งและพนักพิงปีกทุกอย่างยังแน่นมากๆทีเดียวนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่แล้วก่อนที่ผมจะปรับเบาะไฟฟ้าให้ชมนี่อยากพี่ก๊อฟดูเบาะกับพวงมาลัยนี้ไว้นะว่ามันอยู่ลักษณะนี้นะครับผมผมจะกด
อ่า ครับ
memory แล้วก็กดเลขหนึ่ง
อืม
อ่ะเมมแบบนี้ไว้แล้วนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวผมจะปรับเบาะนะครับ อ่ะนี่นะครับผมเลื่อนหน้า ถอยหลัง กระดกหน้านะครับขึ้นลง กระดกหลังนะครับผมขึ้น ลงพนักพิงนะครับผมขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็ผมรบกวนพี่เบนซ์ปรับพวงมาลัยไฟฟ้าให้ก่อนเลย
โอเคพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะคุณผู้ชมนะฮะอ่ามันจะควบคุมได้สี่ทิศทางนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะยืดเข้ายืดออกนะอ่าหดเข้านะฮะคุณผู้ชมขึ้นลงได้นะฮะอ่ะโอเค
อ่านี่เราปรับครบแล้วนะผมจะกดแค่เลขหนึ่งนี่ปุ๊บ อ่าเป็นไงทำงานออโต้กับตำแหน่งเดิมทุกทุกตำแหน่งครับผม
คือต้องบอกว่า memory ทุกอย่างใช้งานได้นะฮะคุณผู้ชมอ่ะลืมให้ดูนิดนึงนะพวงมาลัยของเขาก็สวยงามนะฮะทีมลายไม้ทุกอย่างนะอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสวยหรูเลยนะฮะไม่แตกไม่ชำรุดเลยนะฮะคุณผู้ชมพวงมาลัยเดิมๆแบบนี้โอ้โหสวยงามที่สุดแล้วผมบอกเลยนะอ่ะมาถึงนะฮะด้านไมล์กันบ้างนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ไมล์สวยๆใสๆแบบนี้นะคันนี้ผมต้องบอกเลยว่าวิ่งมาน้อยนะไม่เยอะเลยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้ากิโลนะร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะคุณผู้ชมยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดฮะ
ใช่
ต้อง
ครับ
คุณผู้ชม
บอกที่ไม้สามหลุมโคตรสวย
ต้องบอกเลยว่าคือเนี่ยมันเป็นสามหลุมใช่ไหมคืออย่างผมไม่ชอบเป็นรถสายสปอร์ตแหละ
อืม
การที่มันเป็นสามหลุมแบบนี้บอกเลยนะมันได้อารมณ์แบบสปอร์ตมากนะเพราะอย่าง
อืม
Honda ยุคช่วงประมาณสักปลายปลายปี ยี่สิบ
อืม
บางรุ่นยังใช้เป็นสามหลุมอย่างนี้เลยนะพวกตัวสปอร์ตของ
ครับ
Honda เขาผมบอกเลยว่าดูสปอร์ตมากแต่แฝงไปด้วยความหรูนะมีลายไม้อย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ อ่า ครับผมมาต่อนะฮะบนหัวผมว่ามีอะไรกันบ้างฮะอย่างแรกครับผมบังแดดครับผมเปิดออกมาฮะ เออมีกระจกนะคุณผู้ชมนะฮะไฟไม่ติดนะฮะไปทำมันเองนะฮะไปเปลี่ยนหลอดเอาเองนะฮะไม่กี่บาทนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
อ่าฝั่งซ้ายผมนะฮะคุณผู้ชม อ่ามีกระจกเหมือนกันไฟไม่ติดนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ตรงกลางครับผมไฟครับไฟติดนะครับขวาซ้ายติดนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลยคือ
สิ่งสำคัญเลย
หลังคา
ต้องมีรู
คุณดู
<laughs> นี่สรุปโรงงานด้วยนะ
แล้วอย่างลื่นอ่ะ
ใช่
คือจะให้ดูว่าความสมบูรณ์ของรางเขา ยังดีอยู่นะเปิดนี่ลื่นเลยนะปิดก็ลื่นนะคุณดูดิ
ใช่ครับ
อ่ะขออนุญาตฮะผมเปิดมืออ่ะและอีกหนึ่ง option คือมันกระดกได้
ครับ
นี่
น่า
ดูดิ
สมบูรณ์มาก
รางยังดีๆอยู่เลยนะฮะทุกอย่างสมบูรณ์จริงๆนะใช้งานได้นะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
มาถึงห้องโดยสารแถวสองด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับผมนี่ข้างบนนะหนังนุ่มนี้ก็สภาพสวยงามนะครับแผงข้างประตูนี่บอกเลยว่าสวยเลยนะครับผมลายไม้นี่สวยนะครับผมไม่มีแตกหักนะ แล้วห้องลำโพงใหญ่ตรงนี้ไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับผมเกะเกียร์บุหรี่ตรงนี้ก็ยังอยู่สมบูรณ์ครับแล้วก็นี่ไฟมุมประตูนะติดปกตินะครับกรอบไม่มีแตกนะอ่ะกระจกไฟฟ้านะครับผมลง ขึ้นแล้วก็กระจกแบบนี้ก็ไม่มีฟิล์มเช่นกันนะครับผมเป็นแบบเขียว ยู วี คัทโรงงานนะสภาพสวยเช่นกันครับ
ครับผมต่อมาฮะแผงประตูฝั่งทางซ้ายผมบ้างนะคุณผู้ชมครับหนังด้านบนสวยงามครับหนังตรงกลางนี่ perfect มากครับผมข้างล่างนี่สวยงามช่องลำโพงไม่แตกไม่หักนะครับเก๊เขี่ยบุหรี่ของเขาก็ยังอยู่นะ trim ลายไม้ก็ยังสวยนะต่อมาระบบไฟฟ้าครับ
ครับ
ลงก็ลื่นนะฮะคุณผู้ชมครับขึ้นก็ไวนะฮะคุณผู้ชมมาแล้วไม่ต้องกลัวนะฮะแถวที่สองเนี่ยนะฮะของเขาก็ยังมีแอร์อยู่นะฮะคุณผู้ชมนะไม่ต้องกลัวว่าความเย็นไม่ถึงถึงแน่นอนนะคุณผู้ชมแต่ก็สามารถคือของเขาเนี่ยสามารถมีปรับลงพื้นปรับเข้าหาตัวได้ด้วยนะฮะแรงลมทุกอย่างนะครบพร้อมจริงนะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
มาถึงเบาะนั่งด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมเบาะยังคงสวยอยู่นะฮะทุกจุดเนี่ยไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะได้ไม่มีล่นนะฮะมีแค่ความยับความเป็นหนังแท้ของเขาเท่านั้นเองนะฮะเบาะนั่งสวยพนักพิงทุกอย่างสวยงามนะฮะคุณผู้ชมฮะทุกอย่างแล้วตรงกลางของเขาเนี่ยจะมีเท้าแขนนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ ครับ ครับ
เปิดนะครับคุณผู้ชมครับกำมะหยี่ทุกอย่างสวยงามครับผม
ครับ
ที่วางแก้ว
วางแก้วด้วย
วางได้สองช่องนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
อ่า
อ่าไปก๊อปแล้วนิดนึงเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างหลังผมก็ลืมพูดถึงเลย
ครับ
นี่คันนี้นะมันจะมีกล้องถอยด้วยนะนี่ผมสตาร์ทรถนะครับผมพี่ก๊อฟส่องนิดนึง นี่นะเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยนะปุ๊บนี่กล้องถอยใช้งานได้ปกตินะเห็นไหมมีรถที่อยู่ข้างหลังเรานะครับผม อืม
ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าฟิล์มเธอใส แต่เป็น ยู วี คัตสีเขียว มันทำให้รถเนี่ยดูหรูหราขึ้น
ใช่ครับ
แต่ใสอย่างเดียวไม่พอนะ ถ้าเกิดใสแล้วแอร์ไม่ถึงเนี่ยผมบอกเลยว่าร้อน
ใช่
แต่อันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
โหต้องบอกว่าแอร์หนาวเลยทีเดียวมาก
นะครับ หนาวมากนะครับ
ขนาดแบบกระจกใสขนาดนี้นะ
ใช่ และนี่ดูไมค์ผมชอบไมค์มากเลย
นะ
นะฮะ
ไมค์สามช่องเงี้ยแบบเขาเรียกสปอร์ตนะแต่มันแบบสปอร์ตแอบแฝงหรูนะ
ใช่แล้วเป็นสีส้มอีก มันเป็นหน้ามืดนะ
ใช่ครับ
โอ้ดูสิ
สวยงามครับข้างใน
สวยมากครับ
สวยทั้งคัน
แล้วคืออย่าบอกว่าดูในกล้องอาจจะบอกมองเห็นไม่ต่างมากนะแต่ถ้าแบบลองมานั่งอ่ะจะบอกได้เลยว่าเบาะเนี่ยมันใหญ่
อ่า ใหญ่
เบาะตัวมันใหญ่มากแล้วบอกได้เลยว่าเบาะมันนั่งสบายแบบสบายเลยครับผม
โอ้แล้วรถมันยาวมันนั่งสบายอ่ะ
ใช่
โอ้โห ผมชอบมากเลยดูดิ เห็นไหมฮะ ดีไซน์เขายังดูดีอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ขับไปไหนไม่อายใคร มีแต่คนถามว่ารถอะไรวะ
อืม
นะฮะ โอ้โห สวยจริงนะฮะ สวยทุกจุดนะครับคันนี้
สวยอย่างเดียวไม่พอเดี๋ยวก่อน
จัดให้ดูสักหนึ่ง step สิ
อ่ะเดี๋ยวขอลงๆนะอ่ะ
วี หก นะครับ โอ้ย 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 อุ้ยมันแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ก็ก็เมื่อกี้ผมขับออกมาผมขับ
โอ้ กล้องกูกระเด็นเลยเนี่ย
เมื่อกี้ผมขับออกมาสั้นๆพี่ อยากจะบอกว่ากดไปเหวอก็แบบเฮ้ย
เออ อ่ะเอาไป
ดูดิ
เออ
อ่าฮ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 ่า
เฮ้ยเฮ้ยโห
อ่ะเดี๋ยวนิดนึงเมื่อกี้เมื่อกี้มันยังไม่เปลี่ยน
ดูดิ เอ้ย
ดูดิดูดิ
อุ้มพอแล้ว
อุ้ย อ่ะพอคำคำพอคำคำ
ขับมันนะเว้ยเนี่ย
ก็ โอ้โหบอกเลยว่าขับมันมาก
แล้วคนนั่งหลังเนี่ยนั่งสบายมากผมบอกเลยนะ
โอ้โหนั่งมานี่เก่งมากเลย
ใช่ อ่ะต่ออีกนิดนึงต่ออีกนิดนึงก็คือคันนี้ cruise control มันยังใช้ได้ได้ด้วยนะผมกดล็อกปุ๊บผมนี่นะดูนะผมเพิ่มที่มือนะเห็นไหม
อ่า อ่ารถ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 ออกมารถ
เห็นไหม cruise
ออกมา
cruise control ก็ยังใช้งานได้ปกติครับผม
อ่า
ก็บอกเลยว่าพละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยแรง
อ่า
แรงมาก บอกเลยว่ามันคือมันสมบูรณ์มากแน่นอนและเกียร์เมื่อกี้ที่ผมกดให้ดูสองสามรอบเมื่อกี้ตอนแรกมันยังไม่เปลี่ยนไงตอนรอบรอบล่าสุดเมื่อกี้คือกดให้เห็นรอบสูงๆเลยว่ามันเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนนิ่มนะ
อ่า อ่า
แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่ามัน feel แบบนิ่มมาก
นิ่ม
นิ่มแบบนิ่มเหลือเชื่อเลยอ่ะคือแบบคิดว่าโตโยต้าคาวจะนิ่มได้ขนาดนั้นไอ้นี่ก็นิ่มได้โตโยต้าคาวอ่ะ
ใช่
สูสีเลยอ่ะ
ก็คือสูสีนะผมบอกเลยว่าสูสีกับคลาวแน่นอน
ใช่ ใช่แล้วก็ความสมบูรณ์ของช่วงล่างเนี่ยก็คือนี่เราวิ่งทางคอนกรีตที่เราบอกว่าจำก็คือไม่มีเสียงกุกกักอะไรเลย
นะครับ อ่า
ใช่แล้วมีเกียร์จัมป์สองสองสามสะพานเนาะ
ใช่
ไม่มีเลื้อยเลยลงนิ่มๆไม่มีดึงซ้ายดึงขวา
เหมือนเขาทำมาสู้กันอ่ะ
ใช่
ไหนอุ้มลองปิดม่านข้างบนนี้เออ
อ่ะ
อ่าเห็นไหม มุมมองเธอดีจริงๆเลย
แล้วคันนี้ได้สองดินมาด้วยนะก็ใส่ ดี วี ดี ดูไปแล้วนี่เดี๋ยวเปิดให้วิทยุให้ฟังเสียงคร่าวๆนี่นะ
อ่า
ครับ อ่ะก็ใช้งานได้ครับผม
โอ้โห ผมลดราคาไปให้แล้วนะสี่หมื่นบาทใครเห็นคลิปนี้ รีบจองซื้อให้ทันอย่าหาว่าไม่เตือนนะครับได้ลดราคานี้คุณผู้ชมไปต่อได้วันไหนเบื่อไม่ขาดทุน
ใช่ก็คือผมอยากบอกว่าคันนี้มันเป็นรถที่แบบผู้ชมจะเอาไปสะสมได้ก็ไม่ผิดนะเพราะ
อ่า
คือมันเป็น rare item ในไทยเนี่ยผมว่าหลักหน่วยคันอ่ะในไทยอ่ะ
อ่าใช่
และยิ่งคันที่แบบไปทำเป็นอ่า Acura อาร์ แอล ลุคแบบเนี้ยมันก็ยิ่งโดดเด่นในรุ่นของเขาขึ้นไปอีก
อ่า อ่า
แล้วก็หรือผู้ชมบางคนอยากเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันคันนี้ก็ใช้งานได้นะ
อ่า
ถือว่าไม่ผิดเลยเนี่ยเครื่องดีแอร์เย็นขับสบายเนี่ยได้ความหรูหราด้วย
ได้ความแปลกด้วย
ใช่
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Honda Legend กันนี้
ครับ
ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่า Honda Legend นะปกติเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่คันในเมืองไทยและเป็นโฉมนี้
ใช่ครับ ครับ
ยิ่งน้อยคันผมตีว่าไม่น่าจะเกินสิบคันในไทย
ครับ
ได้รถสภาพสวยแบบนี้
ครับ
คุณผู้ชมต้องไปวัดสภาพกันอีกหน้างานว่าหนึ่งในสิบนั้นเนี่ยมันจะได้สภาพแบบนี้หรือเปล่า
อ่าใช่
นักสะสมห้ามพลาด เราลดไป สี่หมื่น นะ
ใช่ฮะรถสี่หมื่น
จากตอนแรกอยู่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน วันนี้จัดให้กับคุณผู้ชมไปเลยนะครับสองสองเก้า
ครับผม
หน้างานไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวถ้าคิดจะโทรมาต่อหรือคิดจะมาเอาหน้างานอีกไม่ต้องมาไม่ต้องโทร
อ่า ครับ
เราจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งคู่นะครับ
ครับผม
ไฟแนนซ์ยังให้ยอดจัดอยู่เพราะว่ายังเล็งเห็นความสำคัญในรุ่นนี้อยู่
ใช่ฮะครับผมคันนี้
เท่าไหร่ดี
คันนี้นะฮะเอ่อเริ่มต้นดาวที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท
ก็ถือว่าดาวไม่เยอะ
ไม่เยอะครับผม
เพราะว่าเป็นรถปีเก่าแล้ว
ครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ